ครับ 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 ครับ
ต้องทำเส้นเล็กๆครับ เวลาเหลือประมาณ สามสิบวินาทีครับ เจ็ด
เสร็จแล้วครับ
เอาละครับ เสร็จแล้วครับ
บ้านนี้อยู่กันสี่คนครับ มีพ่อมีแม่น้องแล้วก็ผมครับ พ่อทำงานรับจ้าง รับของเก่าแล้วก็ตัดไม้ แล้วก็เปิดเครื่องเสียงครับ
อาชีพที่ผมกำลังทำเนี่ยครับก็ส่วนมากจะผมผมก็ฤดูกาลนี้ก็เป็นการ ไปรับเหมาตัดไม้ยูคาตามทุ่งนาที่เขา เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จดินมันพอเข้าได้ผมก็ไปหาเหมาตัดนะครับ ตัดมาก็ไปส่งโรงงานครับไปส่งโรงงานเขารับซื้อครับ ตาตันหนึ่งก็ประมาณเก้าร้อยห้าสิบบาทครับ บางชิ้นไม้มันก็ใหญ่เกินที่โรงงานเขาจะรับซื้อครับเอามาเลื่อยแปรรูปครับ เป็นไม้แผ่นกระดานทำแคร่ทำโต๊ะทำเตียงก็ได้ครับ ก็ทำเอาไว้ใช้ของตนเองบ้างแล้วก็มีใครมาเห็นถูกตาก็ผมก็ขายแบ่งขายครับ บางครั้งก็ไปหารับซื้อของเก่าครับ ตามหมู่บ้านบางที่ก็วิ่งหาซื้อแต่ อีกบางที่ก็มีลูกค้าประจำครับเขาโทรมาก็ผมก็ไปรับถึงที่ครับ ก็เก็บสะสมไปก่อนให้มันได้หนึ่งเที่ยวก่อนและ พอได้เยอะๆค่อยขายททีเดียวให้มันได้เลยครับ เอาไปขายรวมๆแล้วเที่ยวหนึ่งประมาณห้าร้อยครับ ถ้ามีงานเครื่องเสียงมาผมก็รับงานเครื่องเสียงครับอย่างเช่นมี งานศพเข้ามาแล้วก็มีงานแต่งเข้ามาก็พอไปรับได้ ครับ นานๆมีงานครั้งหนึ่งครับ
เปิดเครื่องเสียงได้คืนละหนึ่งพัน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปเปิดแล้วครับ เพราะว่ามีเครื่องเสียงอื่นเข้ามาเปิดแทนแล้วครับ รายได้ก็หลักๆก็ สี่พัน ครับ ถ้าบางเดือนก็ไม่ค่อยถึงครับ
อืม
ครับ
กู้ยืมอะไรบ้างไหมลูก
ครับ
ก็ไปยืม ไปยืมกองทุนหมู่บ้านครับ ไปกู้มา ห้าพัน บาท
อืม
ห้าพันบาทกู้มาใช้กินใช้อะไรกันเนี้ยเหรอลูกเหรอ
ครับ จ่ายค่าไฟด้วย แล้วก็ซื้อกับข้าวมากินด้วย
อืม
แล้วเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวอะครับ เพราะว่าท่าทางถ้าสมมุติอย่างนั้นมันมันไม่พอเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวอะครับ
มีนาทำไว้กินเองครับ
ไว้ทำไว้
อืม สำหรับกินในครอบครัว
กินอย่างเดียว
ครับ ไว้กินอย่างเดียว
ไม่ขายเหรอครับ
ถ้าบางทีจำเป็นต้องมีต้องใช้เงินก็ขายครับ
อื
อืม
ม
วันนี้มานี่หนูจะมาโชว์ความสามารถเรื่องอะไรลูก
ปั้นดินน้ำมันนูนสูงครับ
อ๋อ ชอบงานปั้นเหรอครับ
ครับ
ปั้นมาตั้งแต่กี่ขวบลูก
ปั้นตอนป สี่ครับ ตอนครูมา ครูก็สอนให้
เหรอ
ครับ
เคยไปปั้นแข่งไปประกวดอะไรอย่างงี้บ้างไหมลูก
เคยครับ
ไปแข่งที่ไหนที่เราภูมิใจที่สุดเลย
ที่ระดับภาคได้เหรียญทองครับ
โอ้โห
โอ้โห
พร้อมครับ
แล้วตอนนั้นปั้นปั้นรูปอะไรฮะ
วิถีไทยครับ เป็นวิถีไทย
วิถีไทย
วิถีไทย
ครับ
มาเป็นเรื่องราวเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
อ๋อ
อืม
ไปเป็นทีม
ครับ อืม
อ๋อ เป็นทีมใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
ขอทุนไปซ่อมแซมบ้านครับ
สำหรับภารกิจนี้ปิดตาครับ เราขอท้าทายน้องแต้มทำให้ได้ภายในเวลา สามนาทีสามสิบวินาทีครับ
คือ
เร็วขึ้นวิหนึ่ง
เดี๋ยวนะครับ
อุ้ยแต่แต่มันปิดตานะมัน
เอ่ออันนี้ปิดตานะ
ใช่ครับ
มันต้องขยายสิคะ
สามนาทีครึ่ง แต้มพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ ตอนนี้ดินยังแข็งอยู่ครับต้องนวดครับ ลักษณะภารกิจแบบนี้คือต้องเป็นทักษะที่ใช้ความคุ้นชินนะครับ นี่คือใช้ประสาทสัมผัสจากมือเท่านั้นนะครับเพราะว่าตาเขาไม่เห็นครับตอนนี้น้องแต้มกำลังปิดตานะครับ เพื่อปั้นปลาช่อนครับ แต่ตอนนี้กำลัง จะ ทำปากครับ ทางกรรมการครับตรงปากเนี่ยมันต้องนูนขึ้นมาด้วยนะครับมีเส้นขอบตรงปากด้วยครับ
อืม
เดี๋ยวเขาต้องทำเส้นเล็กๆครับ ตอนนี้เวลาเหลือไม่ถึงสองนาทีนะครับ
ความยากมันอยู่ตอนทำเกล็ดอะ
แล้วก็ กำลังจะทำลวดลายครับทำเกล็ดครับ นี่ทำครีบอยู่นะครับตอนนี้ทำครีบอยู่
โอ้
ช่วงนี้เป็นเกล็ดครับ
โอ้ยเหลือนาทีเดียว
ประมาณหนึ่งนาทีครับ อ๋อนี่คือครีบนะครับ นี่คือส่วนครีบครับ แล้วก็ทำลายที่ครีบครับ แล้วก็จะให้จะกำลังจะทำตาครับ เวลาเหลือลูก เวลาเหลือประมาณสามสิบวินาทีครับ
เสร็จแล้วครับ
เวลาหยุดนะครับแต้มลูกเหลือเวลายี่สิบเอ็ดวินาทีนะครับพี่ซุปว่าตรงหางยังไม่สวยลูกพร้อมนะเตรียมตัวนะ
ครับ
เวลาไปต่อครับดูหางหน่อยครับ อ่า ถ้าพอใจแล้วบอกนะ สิบวิลูก แปด เจ็ด
เสร็จแล้วครับ
เอาแล้วครับเสร็จแล้วครับ ท่านผู้การครับ
ครับ
เวลาเหลือหกวิครับ และนี่คือผลงานแบบที่ปิดตาปั้นครับ
ครับ
และโจทย์ที่รายการจะท้าทายแต้มในวันนี้นะครับเราจะท้าทายเขาสร้างสรรค์งานศิลปะโดยไม่จำกัดเวลาครับ
อืม
และนี่คือดินที่เตรียมไว้นะครับอุปกรณ์นี้จะเป็นเฟรมครับ เครื่องไม้เครื่องมือเต็มเลยนะแต้ม
ครับ
นี่เราทำอะไรลูก
ทำแผ่นไว้รองพื้นครับ
อ๋ออ๋อนี่คือส่วนด้านหลังที่เป็นพื้นเนาะ
ครับ
เราเพิ่มความเร็วของภาพนะครับ
อืมอุปกรณ์ดีว่ะ
ฐานนี่สำคัญยังไงลูก
ไว้รองให้ให้มันดินน้ำมันที่ใส่ข้างในให้แน่นครับ
อ๋อ แล้วหั่นล่ะครับ
ทำใบไม้ครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อค่อยๆแปะเหรอ
ครับ
โอ้โห
อืม
นี่เริ่มมีมิติขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนนี้คืออะไรลูก
พญานาคครับ
โอ้มีพญานาคด้วยเนาะ รู้สึกเครียดหรือมีความสุขเวลาทำงานลูก
ก็มีความสุขครับ
อืมแน่นอน
โอ้นี่มีส่วนส่วนหืน้าด้วยเนาะ
อ ม อืม
อันนี้คือเก็บรายละเอียดแล้วเนาะ
ครับ
ท่านคณะกรรมการครับ แต้มใช้เวลาในการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ หก ชั่วโมงครับ
อื้อฮือ
โอ้ ใช้ดินน้ำมันไปประมาณ สี่สิบ กิโลกรัมครับ
อืมโอ้โฮ
และผลงานที่น้องสร้างสรรค์ก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ ทั้งสามท่านพร้อมนะครับ ทีมงานครับเชิญครับ
โอ้โฮ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ โอ้โฮ งานละเอียดมาก โอ้โฮ
สวยมากครู
นี่มัน มา โอ้โฮ มิติมัน
สองมิติจริงๆ
เออ
แต่ แต่ตรง ตรงศาลาเหมือน เหมือนตรงโบสถ์อะ เหมือนจะแบบ
อืมมันจะพุ่งมา
ลอยออกมาเลยอ่ะ
พุ่งลง ลอยออกมา
พี่พี่ตุ๊กครับหนูถามน้องแต้มรู้จักการปั้นนี่มากี่ปีแล้วครับ
หนึ่งปีครับ
ปีเดียว
ปีเดียว
ครับ
นี่คือความรักที่เขามีในงานศิลปะครับ
โอ้โฮ ลูกเอ๊ย
ทางกรรมการครับ เดี๋ยวให้น้องอธิบาย แต้มลูก อธิบายความรู้สึกของศิลปินในการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้นิดนึงครับ
ครับ ต้นโพให้ความร่มเย็น พระพุทธรูปเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พญานาคเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ และให้ความอุดมสมบูรณ์ ดอกบัวไว้นำไปบูชาครับ
งานชิ้นนี้แต้มตั้งชื่อว่า
เอกลักษณ์ไทยครับ
เอกลักษณ์ไทยจากน้องแต้มครับ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต้มลูก พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของเรา
ดูหน้ายิ้ม
บอกเล่าเรื่องราวความอบอุ่นของครอบครัวเราแล้วก็ความฝันของเราให้ผู้ใหญ่
ดูหน้าเขายิ้ม
King Power ทราบว่า
เก็บความสุขไว้ไม่อยู่นะ
เราอยากได้หลังคาใหม่
ครับ
ผู้ใหญ่ King Power บอกว่าแค่หลังคาอย่างเดียวน่าจะไม่เหมาะ
ครับ
อยากให้ดูผนังให้ด้วยเพราะว่าผนังก็มีรู
ครับ
เราก็เลยปรึกษาคุณพ่อคุณพ่อก็ไปคุยกับช่างที่บ้าน
ครับ
คือผนังแล้วก็หลังคาด้วยเนี่ยครับงบประมาณก็คือ สองหมื่น บาท ทาง King Power บอกว่าไม่ใช่ปัญหาลูกจะเปลี่ยนผนังและหลังคาให้กับน้องแต้มครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
และ พอทราบเรื่องราวชีวิตของเราว่ามันจะมีบางจังหวะที่เรา คือเงินไม่พอแล้วก็ต้องไป เอาข้าวไปขายแล้วต้องไปหยิบยืมเงินคนอื่นเนี่ยทางผู้ใหญ่
ครับ
King Power ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอมอบเงินตั้งต้นให้ครอบครัวน้องแต้มด้วย
ครับ
อีก หนึ่งหมื่น บาท
ขอบคุณครับ
รวมวันนี้นะครับมอบให้ลูกจาก King Power สามหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
ดีใจไหมลูก
ดีใจครับ
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
ที่ King Power เนี่ยเขามีมูลนิธิชื่อวิชัยศรีวัฒนประภา
ครับ
เขาตามหาเด็กดี เด็กรักเรียน เด็กกตัญญูแต่อาจจะติดขัดขัดสนเรื่องของเศรษฐกิจในครอบครัว
ครับ
ทางผู้ใหญ่ King Power ฝากบอกว่า ตั้งแต่วันนี้นะลูก
ครับ
ป หก ม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ ม ห้า ม หก
ครับ
และ ในวันที่ลูกตัดสินใจเรียนปริญญาตรี
ครับ
อยากเป็นครูอยากเป็นหมออยากเป็นสถาปนิกอยากเป็นอะไรก็ตามทีทางผู้ใหญ่ King Power และมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาจะส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี King Power และรายการ Super Ten ที่ให้ทุนมาต่อเติมบ้าน แล้วก็ทุนเรียนจนจบปริญญาตรี ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆลูกที่มาซูเปอร์เท็นนะครับวันนี้
ครับ
พี่ซุปดีใจมากที่ได้รู้จักกับแต้มนะครับทุกครั้งที่เห็นเด็กเก่งบนเวทีซูเปอร์เท็นนะครับผมจะรู้สึก
ครับ
ภูมิใจและมีความสุขและก็จะรู้สึกว่า ประเทศของเรายังมีความหวังเพราะมีเด็กดีๆแบบนี้ครับจำนวนมากที่เราไม่มีโอกาสได้เห็นและวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่พี่ซุปภูมิใจนะครับขอบคุณมากๆที่น้องแต้มมาซูเปอร์เท็นนะครับอัจฉริยะพันจิ๋ว
ครับ
มือปั้นของเราจากจังหวัดสุรินทร์ครับขอบคุณมากครับลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ